สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel สิปจรหลงเท้าวันนี้เดินทางพี่น้อง เดินทางไปอำเภอปากชม จังหวัดเลยคือเก่าฮะแนวงานลอยกระทงวันที่สี่วันที่ห้ามื้อนี้วันที่สี่นี่นะ <laughs> โอ้ป่านประสร้างกระจายแถวบ้านเนาะ <laughs> ป่านโดเรมอนแถวบ้านเนาะ
คันความว่าเราอีรับอีหนอนครับให้ไอ้ในพีเอ้ยให้น้องครับว่าคันขับให้เราผัดบ่รับบ่นอนหุ่นห้วยให้
เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้ก่อนให้โพสต์ก่อนนี่นะ
อืม เออ
อยากรู้ว่าของค่อยโพสต์ได้บ่ได้อย่างไรค่อยโพสต์คลิปบ่ได้ค่อยสิลองโพสต์คลิปเบิ่งก่อนนี่นะ
เออโอ้ยค่อยขับรถเจอเราค่อยมักจังมันมอนดี
เห็นบ่
ค่อยอีซื้อจากแปดคันนี่ก่อน
รถนะติ
รถเอารถสิบล้อรถของเล่นไปก่อน
ว่าอยู่ซื้อไต่อย่างไรแต่เป็ดคัน สิสนะเติมน้ำมันติน้ำมันแพงคือสิใต้นี้
ไม่อีขับร้อนไปตี
เออโอ
แหน่มอเตอร์ไซค์นะลูกเอ้ย
้ งาน
ไปแม่ไปแม่น้อยไปแม่
ฮอนรัดสะพัดพี่น้องฮอนรัดสะพัด
เออบักอ๋อมันเป็นจังได้วะ
อ้าวบ่ละโอ้ยขับรถนะขับแพงอีพอ
โอ้ยเว้ย
วัยรุ่นพี่น้องวัยรุ่น
ไม่ทันได้ ได้เงินเดือนหกร้อยนำเข้าบ้องขับรถเจ้าเสียหือ
อย่าว่าเงินเดือนหกร้อยแต่จบปริญญาตรีมันจบก่อนเนี่ย
อืม โอ้ยขับรถจะได้ขับนะเว้ย
ค่อยไปค่อยมา ลูกหลานเอ้ย
เออ
เอาก็เสียเบิ่งข้างหน้าเนี่ยฮอนรัดสะพัดเนี่ย ค่อยไปค่อยมา
เมื่อวานนี้คนไล่จริงเลยอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ราชภัฏเลยนะ
มายัง
เอาเขาจะมาซ้อมรับปริญญาลูกหลาน
เออหลับเมื่อได้อ่ะ
อาจากแล้วเขาซ้อมไปเมื่อวานนี้เขาไปรับอีลี่เมื่อได้บ่จะข่าว
โอ้ ย โอ้ยบ่ได้มาหายเนาะสันโฮก็สิมาถ่ายคลิปถ่ายเคิบอยู่
อืม เออ
โอ้ยโค้งนี่อันตรายเก่งเดี๋ยวนี้เด้อ ค่อยไปค่อยมา เออ
บ่ให้เป็นห่วงเลยพี่ค่อยน่ะเรียนทางด้านการขับรถมานี่โดยเฉพาะแปดปีจะว่าเรียนเฉพาะเรียนนี่นะ
เออ เรียนขับรถเนี่ย
บ่เรียนล้างรถนี่พี่ จะสบายใจรถ
ข้ามสะพานบ้านน้ำพูเราจะไปปากชมครับปากชม โอ้ไปปากชมผลกสิถามดีดีเนาะพาสปอร์ตสเปซใส่ดือหรือหยังฉันว่านะ
อืม
โหลดข้ามได้ปกติหรือหยังฉันถามดีดี
อืม
โอ้ยบ่อยเขากับบริเฮ็ดงานอยู่ต่อหมอเนาะเฮ้ย ก็ไปเที่ยวนำเพิ่นซื่อๆ
ทาง ทางจะในฮีเด้อมันเป็นฮีเด้อขออนุญาตเว้าให้ฟังเด้อประเด็นนี้นะเด้อ พี่น้องบ้านเมียงกะว่าหมดทุกคนฟูนะเนาะเออ ว่าพวกค่อยว่าพวกค่อยมันไปพากันไปประสาทสัมพันธ์คันบ่พร้อมแล้วไปประสาทสัมพันธ์เฮ็ดหยังว่าหั่น
เออ เออ
อ้าวพี่ไปฮู้ตีกับมือเพียไปประสาทสัมพันธ์มันข้ามได้ดิ โอ้
เออ
บัดนี้กาบัดนี้เขาเจ้าไปแล้วเขาก็ข้ามบ่ได้บัดเนี่ย
เออผู้หลังคนไปแต่ไกลก็โดมาติไปฮอดด่านบ่ได้ข้ามซ้ำ
เออ บ่ได้ข้ามสำเร็จก็ด่าพวกค่อยอีก
โอ้ เดี๋ยวแห่งขี่รถไปต้องไกลมาสนาคาน้ำมันบัตรสองบัตรติเออ
เออ เออ บาดนี้ทางหน่วยงานบ้านเมียงรับผิดชอบเพิ่นก็ลงไปตรวจสอบเพิ่นไปประชุมปรึกษาหารือหาทางออก
เออ
ไปตรวจแล้ว
ได้บ่มัน
อ่าว่าได้ว่าหั่น
เออเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าได้
เพิ่นว่าได้แล้วปะเนี่ย
เพิ่นว่าเดี๋ยวบ่แม่นตุกค่อยว่า
บ่แม่นพวกค่อยว่าเพิ่นว่าปะเนี่ยเออ แล้วนั้นจักว่าได้บ่ได้จังได้อะไรทำไมตั้งแต่นี่ก็บ่ทันได้มีผู้ใดว่าพอค่อยได้หรือว่าเพิ่นว่าพอค่อยเลยแล้วก็หรือจังได๋ก็
อืมเพิ่นว่าบัดนี้บัดนี้ให้ผู้ใดไปแล้วมันได้ข้ามได้อีหลีแล้วเว้าสู่ฟังแน่
เออได้บ่ได้
ผู้ใดมีประสบการณ์ว่าโอ้มื้อนั้นไปข้ามได้อยู่กอใส่พาสปอร์ตได้อยู่กอรถเก่าข้ามได้อยู่กอบอกให้ฟังแน่บัดนี้นะผู้ที่มีประสบการณ์ข้าว่าไปแล้วได้นะตัวค่อยก็ไปนำเพิ่นบ่เคยบ่เคยไปเองจักยาก็เลยบ่รู้ว่าได้บ่ได้นี่นะ
บัดนี้ตามเลี้ยงลาวเนี้ยความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี้ยคือว่ามันพร้อมหมดแล้วทางลาวเพิ่นก็พร้อม
เออ
ด้านบ้านวังเพิ่นก็พร้อม
เออจบ
ทางทาง
จบจบ
อ้าวบ่ให้เว้าต่อบ่
บ่เว้าต่อ
ยานขีบทึกแบบนี้จะบ่ใจอย่างมา
เจ้าก็บ่ถ่ายคลิปเจ้านะ
ไปขาขับรถไปขาขับรถอยู่เนี่ยโอ้ยไม่ได้เว้าเด้อมันเนี่ย
คันเมาแล้วอยากเมาไปเมาคลิปเจ้าของคุณ
เขาพร้อมหมดแล้วลาวนะเออ
ทำนี่นะ